เพื่อนๆท่านไหนนะครับท่านลูกค้าท่านไหนที่มีรถฟอร์ดทุกตัวนะครับแล้วมีกลิ่นเหม็นอับชื้นไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา เราสามารถแก้ปัญหานี้กับรถฟอร์ดเรนเจอร์ฟอร์ดเอเวอเรสต์ฟอร์ดโฟกัสฟอร์ดเซียต้าให้กับท่านลูกค้าได้นะครับและนี่นะครับคือการอบฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อ แบคทีเรียนะครับแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 เราจะอบอย่างนี้ทั้งหมด2รอบนะครับนี่นะฮะ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ฝากกดติดตาม ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับฝาก repost ในช่อง TikTok ด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ